ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เขาเข้ามา ซึ่งคันนี้คือแบบหล่อมากเพราะว่าเป็นรถนำเข้าทั้งคันอีโคคาร์ปกติมันจะอยู่ประมาณนะ สิบหกถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
คันนี้วิ่งเท่าอีโคคาร์พี่มั่นใจว่าถ้ารุ่นนี้นะ ในตลาดนะ
อืม
คันนี้คือหนึ่งในคันที่สวยที่สุด คันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท
โอ้ราคาโอเคเลย พี่เจมส์วันเนี้ยก็คือจะมาดูรถให้พ่ออยากหารถให้พ่อคันหนึ่ง
ค่ะ อืม โอเค พ่ออยากได้รถแนวไหนอะ
พ่ออยากได้รถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบขับสบายสบายนั่งสบายสบายมีไหม
พี่มีคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาพอดี
จริงเหรอ อืม โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูคันนั้นเลย
ไปดูกันเอาง่ะลองไปดูกัน
อ่ะคันนี้เหรอสวยนะเนี่ย
ใช่คันนี้เลย ตัวนี้เป็นตัว E สองสองศูนย์ D W สองหนึ่งสามปี
อ๋อ
สองพันสิบเจ็ด อ่า ถ้าคุณพ่อเพิ่งขยับมาไซส์เนี้ยพี่ว่ากำลังดี
อืม
เพราะว่าคันนี้มัน
อืม
E-Class เนาะก็นั่งสบายหน่อย
อ่ะ
ผู้ใหญ่ก็นั่งสบายหน่อยแล้วก็
อืมใช่ใช่ใช่
ดีไซน์เขาก็จะออกหรูๆหน่อย
ใช่ดูแบบว่าโอ้โหรถผู้บริหารละหนึ่งเนาะ
อ่า อะไรแบบนั้นเนาะ แล้วก็นั่งหลังเผื่อว่าคุณพ่อมีคนขับหรือวันไหนใครนั่งหลังก็ถือว่ารุ่นนี้นั่งสบาย
อืม อ่ะ อ๋อข้างหลังก็คือยืดแข้งยืดขาได้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้มันเป็นเครื่องดีเซล เออซึ่งดีเซลเนี่ยข้อดีของมันเลยคือมันเป็นดีเซลเพียวๆ
อืม อ่ะ
บางคนอ่ะกังวลเรื่องของพวกระบบไฮบริด เพราะว่าใช้ไปแล้วเดี๋ยวมันเสียของค่าซ่อมมันเป็นแสนเนาะ
ค่ะ ใช่
เออ
เพราะว่าแบบเออพ่อก็ไม่ค่อยอยากได้ไฮบริดผู้ใหญ่อะเนาะเออ
อ่าถ้างั้นอันนี้คือเป็นดีเซลล้วนบำรุงรักษาง่ายแล้ว
ค่ะ
ดีเซลตัวนี้ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งคือมันประหยัดน้ำมัน
อ่า
อืม
อุ๊ยดีเลยอะ
ไม่รู้ว่ารถที่น้องเมย์ขับตอนนี้ อัตราการสิ้นเปลืองประมาณเท่าไหร่
ไม่เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเมย์ขับอย่างเดียวค่ะ
คือ อ่ะพี่เทียบอีโคคาร์ง่ายอีโคคาร์ปกติมันจะอยู่ประมาณนะช่วงประมาณนะ
อ่า อ่า
สิบหกถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
คันนี้วิ่งเท่าอีโคคาร์อัตราสิ้นเปลืองนะ
อ้าวแต่ว่าเป็นรถแบบเออ
ได้ไซส์ใหญ่
ใช่
ถูกป่ะอ่าถ้าเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยดีแล้วข้อดีข้อนึงคือมันเป็นเครื่องดีเซล
ดีเลยอ่ะ
น้ำมันดีเซลกับเบนซินเนี่ยไม่รู้พอรู้ไหมว่าน้ำมันดีเซลมันถูกกว่าเบนซินนะ
ยังไง อ้าวเหรอ
ใช่
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่ารัฐอ่ะเขาจะคุมเรื่องนี้
อ๋อ
เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่เราใช้ขนส่งจะเป็นเครื่องดีเซล
ค่ะ
เขาจะคุมราคาไว้ไม่ให้เกินสามสิบเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้จะล้นนิดหน่อย
อืม
ในขณะที่เบนซินอ่ะตอนนี้น่าจะเติมสักสี่ห้าสิบแล้วปะ
อืม ใช่ใช่สี่สี่สิบนิดนิดแล้วค่ะตอนนี้
อ่า อ่าเพราะนั้นมันได้สองเด้งคือรถมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
อ่า แล้วก็น้ำตัวน้ำมันก็ถูกควบคุมไว้อื
บวกกับราคา อ่ามัน drop กว่าด้วยแล้วรุ่นนี้มันเป็นตัวโฉมที่มันเป็นตัวแบบ
ม
ตัวเปลี่ยนโฉมพอดีอ่ะ เออเป็นตัวเปลี่ยนโฉมเพราะนั้น
อืม
เรื่องของดีไซน์มันได้ใหม่หมดเลย
อ่า
ไฟหน้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัว แบบตัวเต็มแล้วเป็นอยู่โคมเดียวกันหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็พวกเส้น optic พวกเนี้ยที่เป็น daytime running light เนี่ยก็แบบ
อืม
ดูสปอร์ตอ่ะ
อ่ะ
มันจะเหมือนรถปัจจุบันที่ขายอยู่
อืมพี่เจมส์ขอถามนิดนึงแล้วอย่างเงี้ยคือเขานำเข้าหรือว่าเขา
ค่ะ ได้ โอเค
ประกอบในไทย
ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เอาเข้ามา ซึ่งคันนี้คือแบบหล่อมากเพราะว่าเป็นรถนำเข้าทั้งคัน
โอ้อันนี้คือนำเข้านะ
คันนี้ออกห้างเกือบสี่ล้านนะ
อืม
แต่แต่ตอนที่มันเอาเข้าตอนที่ไทยประกอบแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสามล้านเจ็ดถ้าพี่จะไม่ผิดนะ
ค่ะ อ่าแล้วอย่างนี้คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
คันนี้เนี่ยตอนนี้เป็นราคามือสองเนาะ
ค่ะ
คันนี้ขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท
โอ้ราคาโอเคเลย
อ่าเผื่อว่าใครที่เพิ่งขยับมาใช้รถยุโรปคันแรกอ่ะปีไม่ลึกไปอ่ะปีมันปีสิบเจ็ดใช่ไหมก็อายุประมาณห้าปีบวกลบ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เอออันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการ maintenance มากมายนักเพราะรถยังถือว่าใหม่อยู่
อืม โอ้ก็ประหยัดค่า maintenance ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อุ้ยอย่างนี้อยากดูข้างในแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลองมาดูคันนี้ออปชันพี่ว่าพี่ว่าเจ๋ง
ดีไหม
โอเคอ่ามาดูกันค่ะ
ปะลุยเลย
อ่าเป็นไงรู้สึกว่ามันดีไซน์อวกาศดีไหม
จริงสวยสวยสวยเพราะว่าน่าจะชอบเลยอันเนี้ย
อ่าจอก็จะเยอะนิดนึงคือ
อืม
รุ่นนี้เนี่ยคือดีไซน์ข้างในเนี่ยเขาจะออกผู้ใหญ่นิดนึงจะใช้โทนสี
ค่ะ ใช่ใช่
น้ำตาลเป็นหลักเนาะ
เพราะน่าจะชอบดูแบบว่ามีความแบบไม้ไม้ใช่ไหม
อ่ามีความไม้ๆแล้วก็
อืม
ดูหน้าจอเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างทันสมัยเนาะนี่เป็นหน้าจอขนาด
อ่า
สิบสองจุดสาม นิ้ว
โหใหญ่อยู่
อ่าฝั่งเนี้ยเนาะแล้วก็ตัวนี้มีกล้องฟังก์ชันกล้องสามร้อยหกสิบองศาได้ด้วย
ค่ะ อืม
เราสามารถมองรอบรถได้เลยเวลาที่เราถอย
อ๋อคือเห็นรอบคันเลย
จอด ถูกต้องบางทีรถมันใหญ่เนาะเวลาถอยจอดหรือว่าเข้าที่แคบเนี่ยเราเล็งไม่ถูกถูกป่ะ
อืม อ่า ใช่ อ่าใช่ค่ะ
อ่าคันนี้จะมีกล้องให้แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วย
อ๋อ
อืมตัวนี้มี ambient light ให้
อืม
ทั้งคันซึ่ง ambient light เนี่ยก็คือเป็นสีน้องเมย์พอเห็นอันนี้ไหม
อ๋อเป็นสีเป็นแสงแสงแบบนี้
ใช่ เลือกได้หกสิบสี่สีเลยนะ
โอ้โห
อ่า
ตามอารมณ์ใช่ไหม
ตามอารมณ์ที่แบบว่า
วันไหนเศร้า
ป๊าป๊าอยากได้เลยวันไหนเศร้าก็เอาแดงๆหน่อยวันไหนคึกคืนก็ออกสีหนึ่ง
<laughs> เออ เออ
อ่าอันนี้มีให้หมดแล้วก็พวกนี้รุ่นนี้
ค่ะ
cruise control มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้พวกนี้มีให้เรียบร้อยแล้วก็
โอ้ ค่ะ
พวกเนี่ยที่พวงมาลัยน้องเมย์เห็นไหมนี่ด้านขวาเนี่ยจะคุมในส่วนของตัวมาตรวัดแล้วก็จอแสดงผลนั่นเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมจะโชว์ว่าประตูเปิดอยู่
อ่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่
ฝาท้ายเปิดอยู่อะไรพวกนี้พวกนี้โชว์หมดเลยนะคะส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ
ค่ะ อืม
touchpad ที่ควบคุมระบบ Entertainment
อ่า
ในส่วนของระบบ Entertainment เนี่ยของเขาเนี่ยสามารถที่จะต่อบลูทูธ
ค่ะ อืม
ขึ้นไปได้เลยนะคะแล้วก็
อ๋อเชื่อมบลูทูธได้เหมือนกันอืม
ใช่เราสมมุติว่าเราฟังเพลงมีจุ๊ก
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะขึ้นไปเลย
อ่ะ YouTube อะไรอย่างงี้ได
บลูอ่าอันนี้ดูแต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอเลยเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้
้ ค่ะ อ่าได้แต่เพลงอืม
นะคะจะได้แค่โหลดได้แต่เพลงระบบเสียง
โอ
อ่าโท้รเข้าโทรออกพวกนี้
อ่ะ
ทำได้หมด
โอเค
คือมันค่อนข้างครบ
อ่า
จริงๆค่อนข้างครบตัวนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการขับขี่สมมติว่าอย่างวันไหนป๊าป๊าแบบอยากขับสนุกสนุก
อืม
ตัวนี้มันมีในส่วนของ Dynamic Selection ให้
อ๋อ สามารถแบบเลือกให้เป็นสปอร์ตก็ได้อืม
ใช่ มันได้ตั้งแต่ Eco อ่ะเราขับประหยัดน้ำมันหรือขับเอ่อขับแบบทั่วไป
ค่ะ อ่าอ่า อ่า
ก็ได้ หรือจะเริ่ม sport mode sport plus
อ๋อ
หรือว่าเลือกได้เลยว่าแบบว่าเฮ้ย individual เราอยากจะแบบว่าวันนี้
อืม
ขับสนุกช่วงล่างแน่นหน่อยพวงมาลัยหนักหน่อย
ค่ะ อ่ะ
อัตราเร่งดีหน่อยพวกเนี้ย
อืม
เลือกได้หมดเลย เบาะเนี่ยมี Memory Package ให้ เห็นไหมคะ
อ๋อ
ตรงนู้นอ่าเราสามารถที่จะจำได้
อ๋อ
มันจะจำได้เลยว่าเราปรับพวงมาลัยไว้ตำแหน่งไหน
อ๋อมันจะมีแบบว่า
เบาะอยู่ตำแหน่งไหน
เลื่อนได้เลยแล้วเราก็กด save ไว้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะอ่า สมมุติว่าเราขับ
อืม
สาม คนก็ save ได้สาม
ค่ะ
แบบเลย
สุดยอดสุดยอด
อ่า รุ่นนี้เนี่ยมีตัวนี้ด้วย
อันไหนเอ่ย
นี่เห็นไหมมีน้ำหอมให้
โอ้
นี่มี Air Balance ให้
โอ้โห
รุ่นนี้เขา เขามีน้ำหอมให้เลือก สี่ แบบ
อืม
นะ ซึ่งน้ำหอมทั่วไปที่เราใช้มันไม่ดี เพราะว่าบางทีมันจะเข้าไปในระบบ
อ่าแล้วทำให้แอร์มีปัญหาอืม
ทำให้รถมันมีกลิ่นอับ อ่า แต่รุ่นนี้มันใช้ตัวนี้เลยบวกกับตัวนี้มีระบบกรองอากาศด้วย
โอ้โห
อ่า
สุดจัด
สุดจัดสุดจัดเดี๋ยวลองมานั่งข้างหลังไหมคะ
อ่า ได้ได้เลยเพราะว่าต้องลองว่าพ่อนั่งข้างหลังด้วยไงเผื่อแบบ
อ่าเดี๋ยวไปดูว่านั่ง อ่า
สบายไหมหรือยังไง
หรือวันไหนอยากให้พ่อขับแล้วเราไปนั่งข้างหลัง
ใช่ถูกต้อง
โอเค <laughs> เดี๋ยวลองมานั่งข้างหลังกัน
ก็ได้เหมือนกันโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะนั่งหลังแล้ว
กว้างมากคือหัวแบบดีอ่ะคือถ้าพ่อคือพ่อสูงกว่าเมย์เนี่ย
อืม
ได้เลยนะ กำลังดีแล้วก็
ขาเป็นไงคะ
ขาแบบไม่ติดเลยค่ะอันนี้เหลือที่เยอะมากเพราะว่าตัวเตี้ยไง
อ่า <laughs> แล้วแล้วองศานั่งเป็นไง
องศาโอเคเลยนะเมย์ว่าเนี่ย
สบายไหม
ถ้าผู้ใหญ่ที่ตัวใหญ่กว่าเนี้ยก็ได้อะก็ได้แล้วก็เนี่ยมีอันนี้อีกอะ โอเคเลย
เนาะ
ใช่เหมาะเลยอะแบบว่าเออรถผู้บริหารเป็นอย่างนี้จริง
จริงๆ ถ้านั่งฝั่งนี้ขามันจะยืดได้เยอะขึ้น
ยืดได้อีกอืม
เนาะแล้วก็ที่พักแขนเขาเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ใหญ่ขนาดกำลังพอดี
ใช่
เนาะนั่งแบบเนี่ยอารมณ์แบบเจ้านายอ่ะ
รับสรีระอืม
อ่ารับสรีระนั่งหลับสบายแล้วก็อย่างตัวนี้เขาให้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มคือตัวนี้จะมีม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็ม่านด้านข้างนี่ที่เป็นแบบแมนนวลนะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
อ่าเกิดเราแบบว่าอยากจะแบบ
อยากแบบว่าเออ
สงบสงบหลับ
ใช่
หรือว่านั่งทำงานแบบเงียบๆอะไรประมาณเนี้ย
อืมก็ได้เหมือนกันอืม
ก็จะให้ feeling ด้วย ชอบไหมนั่งข้างหลังอันนี้
ชอบเลยอันเนี้ยไม่นั่งข้างหน้าแล้วไม่ขับให้พ่อด้วยนะให้พ่อขับให้
<laughs> แล้วแอร์เนี่ยตัวนี้ก็ตัวนี้ยังปรับอุณหภูมิไม่ได้แต่ว่าเราก็สามารถปรับลมได้อยากให้
อ๋อว่าจะแบบว่าแรงหรือเบาหนาวหรือเปล่าอะไรแบบนี้อืม
ใช่ถูกต้องหนาวหรือเปล่านะคะอันนี้ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ก็เหมาะสำหรับรถที่เป็นเจ้านายจริงๆ
ค่ะ
ทั่วไปเนี่ยรุ่นนี้จะขายกันตั้งแต่ประมาณล้านหกจนถึงล้านเก้า
อืม
เนาะคันนี้อาจจะดูราคาอยู่ในท็อปหน่อยประมาณล้านเก้า
ค่ะ อ่าล้านเก้า
นะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือว่าคันนี้สภาพมันพิเศษจริงๆเพราะว่ามันเป็นรถที่แบบวิ่งไม่เยอะ
อืม เกินเก้าสิบไหม
โอ้พี่ว่าสภาพนี้ได้นะเก้าสิบเก้าสิบเก้าห้าได้เลยนะเมื่อกี้นั่งภายในแล้วกลิ่นดีไหมล่ะ
อ๋อ ก็คือ ดี เอาจริงๆ ถ้าไม่บอกว่าเป็นรถมือสองอ่ะไม่รู้
อืม
คือแค่ไม่ติดป้ายแดงแค่นั้นเอง
อ่า ถูกปะ
ใช่
เออ
ราคาก็ เมย์ว่าก็ก็ก็ราคาเบาลงจากมือหนึ่งเยอะมากเลยนะ
โอ้ประหยัดไปเท่าไหร่พี่ว่าประหยัดไปสองล้านกว่านะ
ใช่ไหมแต่ว่าสภาพแบบกริบมากจริง
ถูกปะล่ะ เออสภาพกริปคือมันมันไป
อืม
คราวนี้เน้นสภาพแบบจัดๆอ่ะพี่ว่าคันนี้เหมาะสม
อืม
แล้วจริงๆพี่มีตัวอื่นที่ราคาจะย่อมกว่านี้หน่อยแต่โอเคสภาพเทียบไม่ได้จริงจ่ายเพิ่มอีก
ค่ะ อืม ก็อาจจะไม่ถึงเก้าสิบใช่ไหม
อ่า จ่ายเพิ่มแบบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ พี่ว่าอันเนี้ย
อ่ะ ได้ตัวนี้เลย
น่าใช้ถูกปะป๊าป๊ามาใหม่ๆนั่ง feeling เหมือนรถป้ายแดง
ใช่ และอย่างที่นี่ก็คือมีแค่ที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ที่แบบสภาพแบบนี้ราคาแบบเนี้ย
พี่พี่มั่นใจว่าถ้ารุ่นนี้นะในตลาดนะคันนี้คือหนึ่งในคันที่สวยที่สุด
อืม อืมก็ต้องมาจัด
เพราะว่ารุ่นนี้พี่พี่มีหลายคัน
เออ ก็ต้องมาจัดที่นี่แหละใช่ไหม <laughs> ค่ะ
อ่าต้องมาดูที่นี่นะคะ อืม
อ่ะอย่างนี้มีบริการหลังการขายไหมพี่เจมส์
ค่ะ โอเคพวกรับประกันเกิดคุณพ่อกังวลเนาะตัวนี้เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งปี สองหมื่น กิโล
หนึ่งปีสองหมื่นกิโล
ถ้าเสียเข้าศูนย์ไปเลย
โอเค
อ่าไม่ต้องกังวลอันนี้คือเข้าศูนย์เบนซ์แถวบ้านซ่อมได้เลย
อืม โอเค
แล้วก็เรื่องเหมือนเดิมพวกแบบคุณพ่อคงดูรถไม่เป็นเนาะผู้ใหญ่ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าอย่างเราไว้ใจเราได้นอกจากเราคัดมาแล้วเราการันตีด้วยว่าถ้าเกิดว่ารถน้องเมย์เจอว่าชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อ
ค่ะ อืม
พี่เจมส์ซื้อคืนเหมือนเดิม
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้เลยอย่างนี้ก็จัดเลยดีกว่า
เดี๋ยวให้คุณพ่อลองมาดู